みんな、ケイちゃんは今ラフ一怖いって言われてる心霊スポット水園に来ています。お願い、チャンネル登録とグッドボタンでケイちゃんを励まして。ここ最近よく変なことが起きる。臆病者、私を守るって言ったじゃん。運気剣法でも見えないものは切れないよ。え、今何か通らなかった？だ、だ、だ、大丈夫、私がい、いるだから。こ、こんなにちっちゃい鬼火がドーンって大きくなって、あ、あっちから来て、そ、それでゴーンって、って、スーちゃんが倒れたの。
スショウさん、起きて。地面冷たくない？
ยินดีต้อนรับรู้จักกุ้ยไหนเฟิงสตรีมเมอร์สาวสุดน่ารักและสู้ชีวิต และวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ว่าเธอจะชวนเราไปล่าท้าผี เยี่ยมเลย สนุกแน่เลยทีนี้ ที่นี่คือเฟสโตการ์เด้นสถานที่ที่สู้ชางกับกุ้ยไหนเฟิร์นมาล่าท้าผีกันเมื่อวานนี้ แต่ถามว่าสู้ชางไปไหนเหรอ เรียบร้อยแล้วน็อกเอาท์ไปแล้ว ในเมื่อเรามาถึงที่นี่แล้ว สิ่งที่ทำอันดับแรกก็มีอะไรมาก คือแอบเข้าไป คิดว่าเป็นวัฒนธรรมก็แล้วกันปีนกำแพงวัดว่าสั้นในเวลาป่วนวัดก่อนที่เราจะได้ก่อเรื่องก็เราโดนจับได้ซะก่อน หญิงสาวสามนางนี้คือท่านผู้พิพากษาของเทนหลอคอมมิชชั่น หัวหัวนักปราบผีที่กลัวผี หันยา waifu คนใหม่ของผม และเฉียวอีพี่สาวของหันยาที่หัวเราะอยู่ตลอดเวลา อืม ทำไมเธอดูโกรธจังจังแต่ด้วยภาพลักษณ์ของหานยาทำให้กุ้ยไหนเฟิร์นนึกว่าเธอเป็นผี แต่เรื่องนั้นไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือทำไมคนของ Astral Express กับคนว่างงานอย่างกุ้ยไหนเฟิร์นถึงอยู่ที่นี่ กุ้ยไหนเฟิร์นเธอมาที่นี่เพื่อเก็บ footage เกี่ยวกับพวกผีวิญญาณแถวนี้ และเธอไม่ใช่คนว่างงาน เธอเป็นสตรีมเมอร์ต่างหาก เสี่ยวอีกับหัวหัวจะถอดเธอไปว่าผีเผืออะไรอ่ะมันไม่มีทั้งนั้นแหละเพอเจอจริงเธอเจออะมันคือเฮริโอบายปรสิตพลังงานที่เป็นอันตรายอย่างมาก ถึงจะพูดไปขนาดนั้นนางกุ้ยก็คงยังไม่เข้าใจ คิดว่าเป็นผีอยู่เหมือนเดิม ในเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้คงต้องหยิบหลักฐานขึ้นไปดูเท่านั้นแหละโอ้โหเลยได้เรียกตัวของท่านหางขึ้นมา เขาคือปรสิตเฮโรบายที่ติดกับหางของหัวหัวว่าไปแล้วมองดูไปก็คล้ายกับดิจิมอนเหมือนกัน
はいはい、聞こえてるっつうの。うっせえな、ったく。俺様は人間に飼われた珍獣じゃねえってのに。
อ้าวน้องกล้วยกระบอกอยู่ไม่ใช่ผีแหม จากเหตุการณ์ล่าสุดที่แบคทีเรียบุกโจมตีเซนโจ มันทำให้เตาปฏิกรณ์ที่กักขังเฮโรไบเอาไว้ได้รับความเสียหายทำให้มันสามารถหลุดรอดออกมาได้ ที่กุ้ยเหงยเฟินเจอก่อนหน้านี้คือหนึ่งในเฮโรไบที่หนีออกมา นั่นเป็นเหตุที่ทำให้เคนหลอกคอมมิชชั่นต้องปิดล้อมพื้นที่แห่งนี้เอาไว้ เพื่อดักจับเฮโรไบจากทั้งหมดที่กล่าวมาการได้อยู่ที่นี่เหมือนจะเป็นการสร้างปัญหามากกว่า เราเลยได้ถอยกันก่อน โดยมีน้องหัวหัวเป็นคนพาเราออกไป แต่เดินกันมาได้ไม่ทันไรจู่ๆก็ไหนเฟิร์นก็หายตัวไปมาถึงกับทำให้น้องหัวหัวถึงกับวิตก พอเราพากันออกเดินตามหา หัวหัวก็หายตัวไปอีกคนนึงเหลือไว้แต่เพียงเราเพียงคนเดียว หน้ากระจกบานใหญ่ๆที่โคตรจะมีพิรุธเลย
うん。うん。あ、いや。あ。あ。 <laughs>
ในระหว่างที่เรากำลังเดินหาทางออกจากมิติพิศวงแห่งนี้ เราก็ถูกโจมตีโดยเฮโรบายตัวหนึ่ง มันได้อาศัยจังหวะที่เราเผลอเข้ามาสิงร่างของเรา และขอเจรจา
うん、どれどれ、元老を追い払ったやつはどんな味がするのかな。
เฮลิโอบายตัวนี้มีชื่อว่าซีรัส สิ่งที่มันต้องการคือการออกจากที่นี่อย่างปลอดภัย โดยที่ไม่ถูกคนของ Tenlock Commission จับตัวไป และอาการที่ว่ามันช่วยเราแก้ไขปริศนาในที่แห่งนี้เพื่อให้เราออกไปได้ ถึงแม้จะไม่อยากตอบตกลง แต่มันก็ไม่อยากออกจากร่างเราเหมือนกันทำให้เราต้องตามนัดไปก่อน ด้วยการนำทางของซีรัส ระหว่างทางเราเจอกับหัวเข้าให้ เราพยายามบอกเธอกับเฮโรบายที่อยู่ในร่างของเรา แต่ไม่ได้ผลว่ามันสามารถคุมเส้นเสียงของเราได้ แต่ถึงอย่างนั้นทหารก็สามารถรู้ได้ว่าเราโดนเฮโรบายสิง เหตุผลไม่ใช่เพราะอะไร เพราะซีรัสมันปากเสียสุดๆ หัวหัวเธอให้เยกระดาษหน้ามีกับเรามามันมีความสามารถในการลดทอนพลังของเฮโรบายทำให้มันไม่สามารถแผลงฤทธิ์ไปได้สักพักหนึ่ง แต่เห็นยังไงก็เป็นการแก้ปัญหาแค่ชั่วคราว ต้องรีบออกไปจากข้างนอกแล้วก็ขอความช่วยเหลือโดยด่วน เราสองคนอีกสองตัวช่วยกันหาทางออกและด้วยการช่วยเหลือของเซียวหยีเราเลยสามารถออกมาข้างนอกได้ ถึงแม้เราจะได้เจอกับเสี่ยวหยีแล้วแต่สถานการณ์ในตอนนี้ก็ยังไม่คลี่คลายลง เพราะว่าในตอนนี้ทาง Kenlock Commission ได้เจอกับปัญหาใหม่ คนของพวกเขาที่ส่งเข้าไปจัดการกับเฮโรบายที่คลุ้มคลั่งให้ขาดการติดต่อไป จากการคาดเดาเราได้เลยว่าพวกเธอจะโดนจัดการหมดแล้ว สถานการณ์ในตอนนี้เกินมือหันยาและเสี่ยวหยีจะจัดการเองได้ คนเดียวที่พอหวังได้ก็คือหัวหัว และก็เราผู้บุกเบิกจาก Astral Express เพราะด้วยสถานะที่มีเฮโรบายสิงอยู่แล้ว เลยไม่สามารถโดนสิงซ้ำสองได้ นั่นคือผีคุ้มครองนั่นเอง ใช่เหรอ ทางซีรัสที่อยู่ในตัวของเราเองก็พร้อมให้ความช่วยเหลือ หากมีแผนเจ๋งๆอีกต่างหากเฮริโอบายเป้าหมายของเราในครั้งนี้คือฟูริน็อกมันใช้วิธีการกลืนกินเฮริโอบายตัวอื่นเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง วิธีนี้อาจดูไร้เทียมทานแต่มีจุดบอดอยู่นั่นคือตัวของเฮริโอบายแต่ละตัวนั้นมีความแตกต่างกันเรื่องของนิสัย นั่นก็เพราะว่าการที่เฮริโอบายเกาะกินพลังงานของสิ่งมีชีวิตทำให้มันติดอุปนิสัยของเหยื่อมาด้วย หากมีสิ่งเร้าที่มากเพียงพอจะสามารถทำให้มันเสียสมดุลได้ ซึ่งสิ่งเร้าที่ว่านั่นก็ไม่ใช่อะไรอื่น นั่นคือเรานั่นเอง ใช่ เราอีกแล้ว เราตลอดเลยซีรัสทำการปากแซบบอกฟูริน็อกไปว่าตัวละคร เอส เอส อาร์ ที่แกไม่อยู่กระจอกสู้ของฉันก็ไม่ได้ ของฉันนะนะล้มพัสดีเซียมาแล้ว เจ๊งมากันเยอะเพื่อความอิจฉาของฟูรินอสทำให้มันเกิดการปั่นป่วน และแตกตัวเฉยเลย ถึงแม้แผนการจะดูเข้าท่าแต่สิ่งที่น่าสงสัยที่สุดก็คือตัวของเซรัสทำไมมันต้องช่วยเราด้วยทั้งที่มันเองก็เป็นเฮโร่บายเหมือนกันสิ่งที่มันตอบกลับมาก็คือมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากหรอก ก็แค่ว่ามันไม่อยากถูกเฮโร่บายตัวอื่นกลืนกิน และมันก็ยังอยากสู้กับนายพลอยู่ หรือไม่ก็อิสรภาพจาก Hemlock Commission ก็ดูว่าไม่เลวเหมือนกัน ซึ่งเสี่ยวหยีเองก็ตบปากรับคำ เธอบอกว่าจะลองคุยกับเบื้องบนของ Hemlock Commission ให้หากงานนี้สำเร็จ แต่ไม่รับประกันผลลัพธ์ หลังจากดีลกันเสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือการจัดการกับเฮโร่บายที่แตกตัวออกมา และผนึกพวกมันเข้าไปในน้ำเต้าช้อนเงาจันทร์แล้วก็เสี่ยวหยีจะแยกทางกันเพื่อจัดการพวกมันให้ได้มากที่สุดทุกอย่างราบรื่นมากผ่านไปได้ด้วยดีทั้งหมดราบรื่นจนน่าแปลกใจ หนทางสุดท้ายเราไปเจอกับกุ้ยไหนเฟิงที่อยู่กับเสี่ยวหยีซึ่งว่ามันน่าแปลกทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ท่านหาพยายามเตือนหัวแต่ก็ไม่ทันกุ้ยไหนเฟิงปัดต้นน้ำในมือของหัวจนตกแตกเทวายจำนวนมากหลุดจากการคุมขังทั้งหมดนี้คือแผนของซีรัสมันหลอกใช้เราเพื่อให้เรารวบรวมเฮโรบายมาให้มันกินแล้วแล้วมันก็ได้กลายเป็นเพชรบาระดับหมอลำ
そう、約束を果たす時が来た。
ダメ、他のスタイヤの力を吸い込もうとしてる。
感じる。とてつもなく強い力を。コマども、追加で一曲どう？
หรือทั้งหมดจนจบสิ้นไปแล้วหากว่าไม่ได้เขาคนนี้เข้ามาช่วยท่านหามพระเอกสุดหล่อสุดเท่ของเรานั่นเองถึงแม้เขาจะไม่มีพลังมากพอที่จะจัดการเกณฑ์เกณฑ์ศิลาทั้งตัวแต่ด้วยที่เขามีอยู่ในตอนนี้ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้มันปั่นป่วนได้เราจึงสามารถพลิกเกมชนะศิลาได้อย่างหวุดหวิด
抵抗はやめて私のものになれ。
出来損ないが。おい、シャキッとしろ。
倒せない。勝てっこないよ。
お前にはまだまだ俺がいるじゃないか。
尻尾。
じゃあな、オフォー。
แต่ก็ได้กับการที่ว่าท่านหาต้องจากไปจริงอยู่ที่ว่าการที่เธอเจอกับท่านถางเมื่อตอนเธอยังเด็กเป็นอะไรที่เธอเสียใจมากที่สุดเพราะว่าหากเธอไม่เจอกับเขาแล้วก็เธอคงไม่ต้องไปเจอเรื่องวุ่นวายแบบนี้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาได้ช่วยเธอไว้เยอะเกินการที่เขาจากไปแบบนี้ย่อมทำให้เธอเสียใจเป็นธรรมดาหวังว่าเขาคงจะไปสู่สุคติแล้วนะเดี๋ยวมันยังไม่ตายมันแค่หนีเธอเฉย
私をチンにちくしょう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 。